ทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ Honda CRV จี ห้า นะครับ มีสั่งเปิดฝากระโปรงท้ายด้วยไฟฟ้านะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดปกตินะครับ สั่งล็อกนะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ อันนี้ทดสอบตัวใหม่นะครับ สั่งล็อกนะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ สั่งเปิดฝาท้ายนะครับ สั่งปิดนะครับ